หู
หนวกหูใช่แต่พอเราเราพูดเสร็จเราลงมา
อา ค่ะ
คุณพัชชาเชื่อไหม ผมเนี่ยทานน้ำฟรี
ค่ะ
ตลอดทานข้าวฟรีอ่ะ
ค่ะ
แล้วบางทีเขาก็ให้ดอกไม้ บางทีเขาก็ห่อแกงให้กลับบ้าน อันอันเนี้ยโดยเปอร์เซ็นต์ผมเชื่อว่าวันเนี้ยสิ่งที่ทาง
ค่ะ
สิบสาม ทำนะครับกับสหสวรรษธรรมเนี่ยวันนี้ผมคิดว่ามันตรงเป้าละ แต่ปัญหาก็คือวันนี้ เราพูดกับคนที่ไม่ได้เยอะ
ค่ะ
ก็ขออภัยนะครับ สิบสาม สยามไทยเนี่ยถึงแม้มีคนดูอยู่จำนวนไม่น้อย แต่มันก็ไม่ใช่ทีวีช่องสามหรือช่องช่องเก้า
ค่ะ อืม
ซึ่งโอ้โหใช่ไหม
ค่ะ ทีวีช่องจอสีทั่ว ๆ ไป
อ่าใช่ทีวีจอสีถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเกมเนี่ยจบเรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ
เพราะว่า เรารู้เลยว่าไอ้ไอ้ สิ่งที่เราหยิบยื่นให้ประชาชนเนี่ยประชาชนต้องการ
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าไอ้ที่เราจะไปถึงเขาข้อมูลเหล่านี้ไปถึงเขามันไม่ง่าย
ค่ะ
ก็ถ้าพูดเป็นภาษาธุรกิจก็บอกว่าเราได้ผลิตสินค้าซึ่งผู้บริโภคต้องการ
อืม
นะครับ แต่ก็คือเราขาดไอ้อะไรนะช่องจัดจำหน่าย
ค่ะ
ช่องทางจัดจำหน่ายมากกว่า
ค่ะ
ตรงนี้ครับถ้าถ้าถ้าจะให้ผมพูด ผมคิดว่าเราสำเร็จอย่างมากใน ในรูปของเปอร์เซ็นต์
ค่ะอาจารย์
แต่ว่าในรูปจำนวนอย่าง
ค่ะ อาจารย์บอกว่าที่สำเร็จในแง่ของเปอร์เซ็นต์ในรูป ในรูปแบบของการวัดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือดี เป็นเพราะว่าเป็นไปตามสิ่งที่ประชาชนต้องการ
ใช่ครับ
ณ วันนี้อาจารย์ถอดโจทย์ออกมาว่าสิ่งที่ประชาชนต้องการคืออะไรคะ
เอ่อผมว่าสองอันใหญ่ๆถ้าถ้าพูดง่ายๆอันแรกก็คือว่าเอ่อ เอ่อ พรรคการศัตรูของประชาชนเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ประชาชนด้วยกันเอง
ค่ะ
ศัตรูของประชาชนเนี่ยคือผู้ที่มีอำนาจทางการเมือง
ค่ะ
แล้วก็ผู้มีอำนาจ ทางการเงิน นักการเมืองและนายทุนการเมือง
ค่ะ
เนี่ยคือคนซึ่งปล้นประชาชนไป แล้วไม่ต้องไป บอกว่าพรรคนั้นดีอีกพรรคหนึ่งเลวหรือว่าอันนั้นเลวชั่วที่สุดอันนี้ชั่วเกือบที่สุดไม่ไม่ไม่ต้องไปแยกแยะครับผมคิดว่า
ค่ะ
วันนี้ผมได้สรุปแล้ว ผมและผมเชื่อว่าไม่ผิดก็คือ นักการเมืองก็คือโจรนะ
ค่ะ
ที่ปล้นที่ปล้นประชาชน แล้ววันนี้พรรคการเมืองก็คือก็คือซ่องโจร
ค่ะ
นักการเมืองต่างพรรคก็เป็นเพียงแค่โจรต่างต่างซ่อง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนั่นคือประเด็นแรกก็คือถ้าเราจะรบกับเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไปรบพรรคหนึ่งแล้วเอาอีกพรรคหนึ่งขึ้นมานะฮะเหมือนเหมือนกัน
ค่ะ อืม
อันที่สองถ้าจะชนะได้เนี่ย ประชาชนจะต้องไม่ไม่แตกแยกเป็นเหลืองกับแดง
อืม ค่ะอาจารย์
หรือเป็นฟ้าวันนี้ซึ่ง สิ่งที่เรากำลังขับเคลื่อนเนี่ยมันเป็นทางเลือกใหม่
ค่ะ
ผมผมเรียกมันว่าทางเลือกที่สาม หมายความว่า <laughs> ทางเลือกหนึ่งก็จะเป็นทางเลือกของ ทักษิณแล้วก็เกลอทักษิณก็เพื่อนฝูง
ค่ะ ค่ะ ก็สีหนึ่งข้างหนึ่งกันไปเลือกสีเลือกข้างกันแล้ว
อ่าอ่าอ่าเป็นพวกพ้องที่ได้ผลประโยชน์ด้วยกันกับทักษิณนะครับ ส่วนทางเลือกที่สองก็คือใครก็ตามที่ตรงกันข้ามกับทักษิณเป็นศัตรูของทักษิณ
ค่ะ
แต่แล้วก็ด้านหนึ่งก็จะเชียร์ประชาธิปัตย์ใช่ไหมอีกด้านหนึ่งก็จะเชียร์เพื่อไทยไอ้ด้านหนึ่งก็เชียร์ทุนเก่าอีกด้านก็เชียร์ทุนใหม่เราบอกมันไม่ใช่หรอก
ค่ะ ไม่ใช่ทั้งสองฝั่งแหละ
ไม่ไม่ไม่ใช่ทั้งสองฝั่งแท้จริงแล้วเนี่ยศัตรูของเราเนี่ยไอ้นายทุนที่เป็นธุรกิจการเมืองมันมีทั้งทุนเก่าและทุนใหม่
อืม ค่ะ
และไอ้นักการเมืองที่ปล้นเราจากเราไปเนี่ยมันก็ทั้งทั้งประชาธิปัตย์และเพื่อไทยแล้วก็ชาติไทยชาติพัฒนาเพราะฉะนั้น พี่น้อง เหลืองกับแดงเนี่ยควรจะรวมกัน
ค่ะ
แล้วก็รบกับนักการเมือง
ค่ะ
แล้วเราก็เขียนออกมาเป็นนิทานจำจำได้ไหมครับที่เคยเล่าให้ฟัง
ค่ะอาจารย์นกกระสา
<laughs> เรื่องนกกระสากับกบอ่ะ
กับกบ ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยความความขัดแย้งเนี่ยมันเป็นความขัดแย้งของนกกระสา
ค่ะ
แล้วแต่ว่านกกระสาจิกตีกันเหนื่อยอ่อนเอาชนะเอาแพ้กันไม่ได้ก็ไป หลอกเกณฑ์เอากบมาช่วยรบด้านนึงก็เอากบมาทาสีแดงด้านนึงเอากบมาทาสีเหลืองใช่ไหมครับแบบนี้ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็น
ค่ะ
เป็นไอ้มุมมองที่ผมคิดว่าวันนี้ คนเข้าใจมากขึ้นและก็รับมากขึ้นแต่ก็อย่างอย่างที่เรียนนะครับโดยเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
แต่โดยโดยจำนวนเนี่ยเราเรายังไม่ได้แพร่ไปเพราะว่าคนที่คุมสื่อใหญ่
ค่ะ
ไม่ว่าจะ
ยังปิดกั้นยังสกัดกั้นอยู่
มัน ใช่ครับมันไม่ถ้าไม่ใช่รัฐบาลก็คือพรรคการเมืองตรงข้ามกับรัฐบาลนะก็คือฝ่ายค้านไอ้ไอ้ของเราเนี่ยมันเป็นทางเลือกที่สามแต่มันมันเป็นทางเลือกที่เล็กที่สุดวันนี้แต่เป็นทางเลือกที่ถูก
ค่ะอาจารย์ อาจารย์จะทลายสี การเลือกข้างของคนแต่ละสี
อืม
ซึ่งณวันนี้เราก็เห็นอยู่แล้วว่าในสังคมไทยค่อนข้างที่จะชัดเจน
ครับ ครับ
อาจารย์บอกว่าอาจารย์ทลายด้วยการพูดถึงเรื่องของปรากฏการณ์ปัญหาต่างๆ
ครับ
ว่ามันเป็น มันเป็นจุดรวมของทุกๆคน
ใช่ครับ
ไม่ว่าคุณจะสีอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าคุณจะรักใคร จะเกลียดใครก็ตามแต่
อ่า
คุณประสบปัญหาเหมือนๆกัน
ใช่ครับ
แต่ความสามารถจริงๆแล้วที่สหัสวรรษก็ตามแต่ หรือว่าทางทีมงาน หรือจะร่วมกับช่อง
อืม
สิบสาม สยามไทยก็ตามแต่ แล้วจะทลายให้มันสำเร็จจริงๆ
อืม
มันจะต้องใช้ระยะเวลานานอีกสักแค่ไหนไหมคะอาจารย์
เออผมคิดว่า มันจะช้าในช่วงต้น
ค่ะ
ครับมันเหมือนอะไรเกือบอะไรทุกอย่างมันจะค่อยๆไต่ไปนะฮะไต่ดินแต่พอมันถึงจุดที่เขาเรียกไอ้ไอ้มวลวิกฤตเนี่ยมันจะทะยานขึ้นอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
แล้วผมเชื่อว่าเราตอนนี้เราเริ่มไต่ curve แต่แต่ไม่เร็วนัก
ค่ะ
นะครับมันมันก็ไปของมันอย่างเงี้ยเมื่อไหร่มันมันมันทะยานแล้วซึ่งวันนี้ผมก็คิดว่าเราพูดกันน่าจะ สองสาม เดือนเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเข้มแข็งพอแล้วเราเราไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะครับ
ค่ะ
<laughs> ทางศาสวัสดิ์ก็คงจะเดินหน้านะครับไป
ค่ะ
ไฮปาร์คปราศัยย่อยตามที่ต่างๆออกต่างจังหวัดทางสิบสามสยามไทยก็มาจัดรายการนะครับและวันนี้ เอ่อเอ่อข่าวที่เข้ามาอันนี้ว่า feedback อะ feedback เนี่ย
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ดีมาก
ผลตอบกลับอืม
เขาบอกวันนี้ของ สิบสาม สยามไทยเนี่ยเรตติ้งเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็คนที่มาดู สิบสาม สยามไทยไอ้สิ่งที่น่าน่าปลื้มใจก็คือว่าไม่ไม่ใช่เฉพาะสีเหลืองหรือสีฟ้า <laughs> วันนี้สีแดง สีแดงเป็นแฟนคลับ สิบสาม สยามไทยมากทีเดียว
ค่ะ
นะฮะไอ้ตรงเนี้ยผมก็เลยเชื่อว่าบางทีเราอาจจะมาถึงพอเรามาถึงตรงนี้ครับคุณพัชชามันเหมือนกับเขื่อนแตกอะ
ค่ะ
คือน้ำมันอาจจะค่อยๆซึมทีละนิดนะแต่พอถึงมันจุดปั๊บจุดที่ไอ้ไอ้ช่องช่องซึม
ค่ะ มันแตกสำเร็จแล้ว
มันมันมันใหญ่สำเร็จแล้วเนี่ยพอมันแตกที่โอ้โหน้ำตรงนั้นเนี่ยเหมือนเขื่อนแตกเนี่ยมันมหาศาลเลยมัน
อืม มันก็จะกระจายไปทั่วได้อืม
มันแล้วรวดเร็วมากรวดเร็วมาก
ค่ะอาจารย์
วันนี้ผมก็เชื่อว่าประมาณนี้ครับวันนั้นก็แย่เรียนท่านพลเอกบรรณวิทย์บอกว่า
พลเอกบรรณวิทย์ ค่ะ
เออวันวันนั้นไม่ทราบคุณวัชชาได้เห็นแล้ว
ค่ะที่เดินที่ท่านเดินทางไปที่อืม
ที่เราอะไรนะสามปีใช่ครับครบสามปีสิบสามสยามไทย
ค่ะ
ผมบอกว่าเออพี่พี่บันสามปีเนี่ยแปลว่าพี่ลบมาสิบสองไตรมาสละ
ค่ะ
แล้วอาจจะพี่อาจจะต้องการอีกหนึ่งไตรมาสไตรมาสที่สิบสามเพื่อจะปิดเกม
อืม
นี่แหละคือที่มาของสิบสามสยามไทย
สยามไทย
<laughs> อาจจะปิดเกมในไตรมาสที่สิบสามก็ได้
ค่ะ
และแล้วก็น่าสนใจวันนั้นก็อันนี้อันนี้อาจอาจจะนอกเรื่องแล้วไม่เป็นวิทยาศาสตร์นิดนึงนะครับก็วันนั้นน่ะวันเกิดของพลเรือเอกบรรณวิทย์เนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ก็ยี่สิบห้าเป็นวันมาฆบูชาผมบอกว่าหนึ่งไตรมาสเนี่ยก็คือจากจากมาฆบูชาถึงวิสาขบูชาเพราะมาฆะคือวันเพ็ญเดือนสามแล้วก็นั่น
ค่ะอาจารย์ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะแล้วก็วันเพ็ญเดือนหก
ก็บอกเลยเรียน เรียนพี่บอกพี่บันรู้ไหมวันเกิดพี่วันวันนี้เนี่ยคือ day one <laughs> เริ่มนับหนึ่งแล้ว
ค่ะ อ่า เริ่มนับหนึ่ง
นับ นับไปสามเดือนนะแปดสิบแปดวันเนี่ยพอดีผมก็ไม่รู้ถูกผิดเอ่อถ้าผมก็ไม่ใช่โหรนะครับแต่แต่แต่ผมมีความรู้สึกว่ามันมันน่าจะใกล้ๆแล้วล่ะตอนนี้เรากำลังไต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
curve อะครับมันกำลังไต่ curve เมื่อไหร่มันถึงจุดไอ้เรียกอะไร critical mass ตัวเนี้ย
ค่ะ
ไอ้ตรงจุดจุดเขื่อนแตกเนี่ยครับโอ้โหมันอาจจะเกิดขึ้นภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์หรือไม่กี่วันอะ
วิกฤต ค่ะอาจารย์
นะครับ
ค่ะอาจารย์ แล้วเรื่องของช่องทางของประชาชนที่จะมามีส่วนร่วมกับสหัสวรรษ นอกจากการเผยแพร่ผ่านทาง สิบสาม สยามไทยก็ดี หรือว่า
อืม
จะเป็นรถกระจายเสียง สามารถที่จะมามีส่วนร่วมกับสหัสวรรษได้ทางไหนอีกไหมคะอาจารย์
เออตอนนี้เราก็ใช้อีกสองสามทางครับอันหนึ่งก็คือไอ้โซเชียลเน็ตเวิร์ก
ค่ะ Facebook เหรอคะอาจารย์
นะครับก็ Facebook เราก็เราก็ได้กระจายไปพอสมควรทางเว็บไซต์ของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะเว็บไซต์อะไรคะอาจารย์คะ
เว็บไซต์ก็ชื่อสหัสวัต ดอท โอ อาร์ จี
ภาษาไทยเลย
เออไม่ไม่ภาษาอังกฤษฮะ
อ่าภาษาอังกฤษ
ก็สะกดก็ S A H A S A V A S ก็คือสหัสวัตนะ
ก็คือ search คำนี้ใน Facebook ได้เลย
อ่า ได้ครับแล้วก็นี่ก็ก็เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ก็ได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเอกสารนะครับที่คุณประชาก็อาจจะเคยเห็นใช่ไหมครับที่ที่เราเคยได้รับนะฮะที่เราแจกไปก็มี
ค่ะเคยได้รับ ค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่ามีอะไรนะสงครามนกกระสาซึ่งอยู่ในแพ็คเนี่ยนะครับแล้วก็มีแผ่นซีดีอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ก็จะเป็นแผ่นซีดีค่ะ แล้วก็จะมีรายละเอียดของแผ่นพับด้วย
ครับ ใช่ครับแล้วอันนี้เราก็เราก็กระจายอันนี้ออกไป
ค่ะ
นะครับก็ก็ถึงประชาชนแล้วก็มีแผ่นซีดีซึ่งอันนี้เป็นการสรุปประมาณแค่สิบแปดนาทีครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นทิศทางการต่อสู้ของเราและยุทธศาสตร์เนี่ยครับก็อันนี้ก็เราก็จะไปทางด้านนี้ครับก็แล้วก็อีกอันซึ่งที่เราทำอยู่ก็คือทำแบบวันนี้ครับ
ค่ะอาจารย์
ที่ที่เขามีเขามีปัญหา
อืม
ผุดขึ้นตามที่ต่างๆนะครับก็สิบสามก็จะไป
ค่ะ ไปร่วมด้วยสหสวรรษก็จะไปร่วมด้วย
ร่วมด้วยไปเผยแพร่สหสวัสดิ์ก็จะไปร่วมด้วยแล้วผมคิดว่าอันเนี้ยมันท้ายสุดเนี่ย ผมคิดว่ามันจะเป็นไอไอการก่อตัวของพายุอ่ะ
ค่ะอาจารย์อืมค่อยๆค่อยๆ
ผมว่าพายุเริ่มก่อตัวละ อ่าฮะเริ่มก่อตัวละ
ค่ะ ต่อไปจะหมุนได้ใหญ่ขึ้นนะคะอาจารย์
ถ้าถ้า ถ้ามันหมุนใหญ่ขึ้นแล้วมันจะสามารถพัดเอาสิ่งชั่วร้ายออกจากทำเนียบรัฐบาลได้
ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะอาจารย์คะ เดี๋ยวช่วงที่สองค่ะจะกลับมาฟังอาจารย์วุฒิพงศ์ค่ะ พูดในเรื่องที่มีโอกาสไปในหลายๆเวทีหลายๆที่หลายๆจังหวัดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปพบกับพ่อแม่พี่น้องมากมาย
ค่ะ
ที่ประสบปัญหาจะให้อาจารย์ช่วยขยายความของ
ค่ะ
ปัญหาที่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นส่วนรวม แล้วก็มีผลกระทบต่อคนส่วนรวมนะคะอาจารย์รวมไปถึงเรื่องของพลังงานเรื่องของแร่ธาตุต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทย
ค่ะ
แล้วก็
อืม
รวมไปถึงวิธีการแก้แก้ไขแล้วก็การยกตัวอย่างด้วยนะคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ท่านผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นกับดร.วุฒิพงศ์ได้ทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะในช่วงนี้ที่หมายเลข สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง พิมพ์ สิบสาม เว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่านส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ค่ะ และช่วงสุดท้ายของรายการเราจะเปิดรับสายแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ กลับมาพูดคุยกับอาจารย์วุฒิพงศ์กันต่อค่ะ อาจารย์คะ อาจารย์ได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมกับหลายๆกลุ่ม
ค่ะ
แล้วก็ไปพบเห็นมีโอกาสพูดคุยกับผู้คนที่ประสบปัญหานะ
ค่ะ อืม
วันนี้อาจารย์มองว่าสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์แล้วเป็นปัญหา ซึ่งค่อนข้างที่จะวิกฤตแล้วร้ายแรงแล้วอาจารย์มองว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างคะ
เออก็สองสามเรื่องใหญ่นะครับเรื่องเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องอ่าคล้ายๆกับที่ได้พูดถึงนะครับที่ระยองเรื่องสิ่งแวดล้อมการที่
ค่ะ
อุตสาหกรรมหรือว่าผู้มีอำนาจหรือนักธุรกิจใหญ่เนี่ย ค่อนข้างจะเบียดเบียนแล้วก็รังแกคนตัวเล็กตัวน้อยนะครับ
ค่ะ
อันที่สองที่ดูจะเป็นเรื่องใหญ่โตก็เป็นเรื่องของ เอ่อ เรื่อง ของใช้ไอ้ไอ้ความอัตคัดขัดสนนะครับว่าวันนี้ไอ้ค่าใช้จ่ายอะไรมันก็แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็รายได้ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้สูงขึ้นมาเอ่อซึ่งแหมไอ้นี่มันก็เป็นเรื่องที่แสนจะรันทดอะเพราะว่าก็อย่างที่เรียนคุณพัชชาความจริงเงินทองเนี่ยของประเทศไทยมันมีเยอะแยะ
ค่ะ เยอะแยะ
นะครับ
ค่ะ
มาเรามันไม่ใช่ประเทศทะเลทรายนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งอยู่บนโขดหิน
ค่ะ
<laughs> เราในน้ำมีปลาในนามีข้าวเอ่อแล้วใต้ดินยังมีน้ำมันมีก๊าซธรรมชาติมีโพแทสทองคำทองแดงมันมันเหลือเฟือจริงๆนะครับแต่ว่าท้ายสุดแล้วมันก็ยังมาเจอไอ้ปัญหาเรื่องพวกนี้อีกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งซึ่งวันนี้ผมว่ามันเป็นปัญหาซึ่งเราสร้างขึ้นมาเอง
คืออะไรคะอาจารย์
อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องความขัดแย้งกัน
ค่ะ
ระหว่างเหลืองกับแดงแดงกับเหลืองเหลืองกับฟ้าเหลืองกับฟ้าฟ้ากับแดงอะไรพวกนี้
การแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ใช่ไหมครับการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายก็จะเป็นเป็นเรื่องใหญ่ๆ
ค่ะ
แต่แต่ผมว่าก็วันนี้ ที่เราไปเนี่ยเราเสนอทางเลือกอันนี้เนี่ยผมว่ามันมันก็น่ารักนะเพราะว่าประชาชนตอบรับดีมาก
ค่ะ
ดีมากแล้วก็มันเป็นอะไรสักอย่างซึ่ง เอ่อเรียนคุณพัชชาได้ว่า ที่เราออกไป คุณพัชชาก็คงจะเห็นผ่านผ่านสิบสามสยามไทยนะครับ
ค่ะ
ว่า มวลชนของเราหรือม็อบเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่มีสีเดียวอะ
อืม
วันนี้สีฟ้าก็มีสีเหลืองก็มีสีแดงก็มีหลากสีก็มีและมากที่สุดก็คือคนที่ไม่เอาสักสีไม่ค่อยชอบสีแต่ชอบชอบชอบแนวทางของสิบสามกับสหสวรรษเนี่ยบอกว่าอันนี้มันคือแนวทางของประชาชนจริงๆนะครับเอ่อเราเนี่ยไปไหนก็อย่างที่บอกอะครับแรกๆเขาก็อาจจะขุ่นข้องหมองใจนิดหน่อยว่าเราไปเสียงเอตละเอตโรยังไม่เข้าใจแต่พอเราพูดเสร็จก็ก็เขาก็มาเป็นพวกเรา
ค่ะ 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 ยังไม่เข้าใจ ค่ะ
แล้ววันนี้ผมเรียนเลยได้เลยนะครับที่จะไป เราเราจะเดินทางไปทางใต้ปลายเดือนมีนาเนี่ยก็ไปที่สุราษฎร์ก็ผ่านชุมพร
ค่ะ
เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์เนี่ย
ค่ะ
คุณพระชาทราบไหมครับว่าคนที่ร่วมจัดเนี่ย แดงกับเหลืองร่วมกันเหมือนกับกฐินผ้าป่า
ค่ะ
<laughs> ทั้งเสื้อแดงเสื้อเหลือง
ไปที่ภาคใต้นะคะอาจารย์เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์คะ
ทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดง ก็จะไปพูดเรื่องหลักๆของเราเรื่องเรื่องพลังงานอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทรัพยากรเนี่ยว่าแท้จริงเรามีอย่างอย่างที่บอกอะครับเรามีมากมายแต่ว่าวันนี้มันไปคาตุงอยู่ในกระเป๋าของนักการเมืองมันไม่ถึงประชาชนแล้ววันนี้ผมว่าเสื้อแดงก็ก็ตระหนักเหมือนเหมือนกับเสื้อเหลืองตระหนักเหมือนเหมือนกับเสื้อฟ้าวันนี้ก็เลยต่างคนก็ต่างไม่ไม่ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ยึดไอ้เรื่องสีเสื้อนะครับแล้วก็เริ่มเข้ามา มามาร่วมต่อสู้ด้วยกันอันนี้ผมผมก็ปลื้มใจ
ค่ะ อืม
และและอันนี้ผมว่า คุณพัชชาเช็คดูก็ได้จากเรทจากจากผู้ชมผู้ฟังของสิบสามเนี่ยวันนี้
ค่ะ
คละสีมากนะครับวันนี้คละสีมากแล้วผมผมว่าอันนี้มันเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะวันนี้มันไม่ใช่เป็นการอะไรนะ
ค่ะ
ศัตรูของทักษิณรวมตัวกัน